สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ ช่องแม่พีกกอกนะคะ เช้านี้ วันนี้หนาวมากนะทุกคน อุณหภูมิลดนะ หนาวใส่ปีใหม่นะทุกคน สวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะคะทุกคน ขอให้อยู่ดีมีสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกท่านนะคะ นะคะ วันนี้ก็เป็นมื้อสันวันดีนะคะ รับขวัญยายอุ่นเนาะ กลับบ้านนะคะทุกคนเนาะ ก็เพิ่นก็ไปนอนโรงพยาบาลกันก็ โอ้ นานเหมือนกันเนาะ ตั้งแต่ อยู่ที่มุกดาหารนะคะ ก็เกือบอาทิตย์ แล้วก็มา ที่ดงหลวงอีกก็ 2 อาทิตย์เต็มๆ นะ ก็วันนี้ก็ผูกแขนนะคะ ตามธรรมเนียมฮีตคองของ บ้านๆ เราเนาะ บ้านนอกของเรานะคะ แล้วก็ จะมีการนะคะ ผูกแขนรับขวัญไม่ว่าจะ คลอดลูกใหม่นะคะ แต่งงานเนาะ แล้วก็ออกจากโรงพยาบาลไปพวกนี้นะคะ เราก็จะผูกแขนรับขวัญนะคะ วันนี้ก็นี่นะคะ บรรดา ลูกหลานนะคะ ญาติๆ เนาะ ตาชาญก็มาร่วมด้วยนะทุกคน ตาชาญ ลุงถานะคะ นี่ก็มาร่วมนะ ลุง ปู่จิ๋ว เอาแล้ว สาวปานก็มาแล้วนะคุณ โอ้โห
ได้แล้ว
พี่พูนนะ <laughs> อ้ายพูนนะ อ้ายพูน ลุงพล
คอยดูก่อนนะ ง่ายๆ จักไปอีกมาก
เออ สุดสาย <laughs> บางผู้
เออ ได้ใส่เสื้อลายพรางด้วยนะ
เออ นี่นะ ยายอุ่นนะคะ ก็เป็นเฒ่าแก่ เฒ่าบ้าน เฒ่าเมืองเนาะ
คนจะเยอะหน่อย
ก็ เยอะนะคะ ทุกคนก็มาผูกแขนให้แกวันนี้
รอดไปยายสนผู้เดียวบ่
มาเด้อ มาเด้อ ทีละมาอยู่นำ
มีไปอ่ะ โรงพยาบาลแล้ว
เอามาซ่าเฮากะ เอาไข่มือยาย ตับ
ไข่
ตับมัน
เอา
เอาไข่
เอาไข่
เอาไข่ก็ได้ เอาไข่ เอาเสื้อมือเรา มาซ่าวันนี้เมื่อเราอยู่หั่นล่ะ
อ่ะ ซ่า ซ่า
มาอยู่
อ้าว
เอาเฮ้ย เอาไปซื้อ
เงิน 100 มาเอาเก้าเอาขวัญนำยาย อยู่ดีมีแฮง เอ้ย ผู้สองข้างก็ได้ เฮ้ย ข้างนี้ก็ผู้ได้พี่
ผู้เสื้อข้างนั้นพร้อม
แม่น มาผู้นู่น พี่ตา ยายอุ่น เอามาทางพี่เฮนน่ะ
เออ เนี่ย ตั้งนี่ก็ได้เนาะ ไป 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 เออ ตั้งนี่
เออ น้องนุ่งลูกหลานเด้อ มาผูกแขนรับทรัพย์แขนเอาได้ เข้าขวัญวันโหอยู่โรงพยาบาล เจ็บไข้ได้ป่วยก็ขอให้หายให้เซาได้ ให้มาเป็นร่มโพธิ์ร่มไทรอยู่นำลูกนำหลาน นำบ้านนำเมืองนี่ล่ะ ให้เป็นเฒ่าแก่ เออ คอยดูแลลูกหลานให้อยู่ดีมีแฮง มั่นยืน มั่นยืน อายุวัณโณ สุขัง พลัง เอา เอา
ผูกให้เรานี่
มาอยู่นำหลาน
พี่ช้างอันนั้นกับผูกแขนป้า
เป็นโลกแท้ของลูกหลานได้ยายเนาะ
หายกว่านี่ดีกว่าเข้าอย่าบัดเอ้ย ค่อยนี่ล่ะมาผูกแขนหลักสักแขนเราเจ้าล่ะ ให้อยู่ดีมีแฮง เข้าขวัญวันนอนอยู่ตะโลงโรงพยาบาล
อันนี้นะ
ซ่า คือลูกยางได้ยงยง เออ มาอยู่นำลูกนำหลาน เป็นเฒ่าบ้านเฒ่าเมือง เขาบอกเขาสอน เออ ดีมีแฮง
ไปซื้อไปเล่นไปไม่ได้ก็มาแล้วเห็นนะ
เป็นเฒ่าบ้านเฒ่าเมือง บ่ลูกบ่หลานนี่ล่ะ
สต็อปมาอยู่ สต็อป
ไปวันนี้
เสื้อกันนี่แหละเนาะ เอาผู้เห็นเอาเด้อ เขาอยู่ดีมีแฮงนะ มาอยู่นำลูกนำหลาน มาอยู่นำลูกนำหลาน ได้บอก อยู่นำหลานนะ
ความหาเทียมกับ
ให้อยู่ดีมีแฮง ไปแล้วย่อง
นั่นล่ะ โอ้ บ่เฮ้ย
ขวัญก็คือมาเด้อ แต่ลงหมอกลงหวานก็อยู่ได้ มาอยู่นำลูกนำเต้า มาอยู่นำหมู่นำพวกนี่ล่ะ มาอยู่นำลูกนำหลานนี่เด้อยายเด้อ มีเฮาไปที่เด้อล่ะ
รำด้วย รำด้วย
หายก่อนนี่ หายก่อนนี่เนี่ย
มาอยู่นะ ลูกหลานก็มาหุ้มมาห้อม ผู้เขาก็แพ้
ยัง
ไว้
จังนั้นก็ยังดองๆ แข็งแรง อย่าลงว่ะ อย่าลงว่ะ
แข็งแรง คนละมาเสียแต่หญ้าแถวเฮือน
แข็งแรงเด้ ต้องพ่อใส่ลูกหลานเด้
ไปขอน้ำไว้หน่อยเนาะ
เอา
เอาอยู่บ้านอยู่เมืองแล้ว ลูกเมืองหลาน
บ้านอยู่บ่ลำ ลำอยู่วัดมือบ่ลำ แต่บ่ปาใหม่เลยบ่ลำ
แล้วมีแต่ปลาคนใหม่
บ่ปลาคนใหม่ว่า
หมอลำกัน
ลูกหลานนะผู้แห่งรักซักแห่งเอาเด้อ อยู่ดีมีแฮง แข็งแรงไวๆ ลูกมานั่งมึงลูกมึงหลานได้ เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้ลูกหลานอยู่นี่ล่ะเด้อเจ้าน่ะ มีเฮาไปซื่อเลย
มีลักไหลแต่แมงอันเพิ่นอยู่กับที่โรงพยาบาลนักก็เตะ
จ้ะ
ก็เตะ
อยู่นำลูกนำหลานหึงๆ
เสียง อ๋อ เสียงนาฬิกานะ ตื้อๆ เสียงอันนั้น อัน
วัดความดันน่ะ วัดชีพจรน่ะ ตืดตืดตืด
เอามาคิดไอ้พวกเรามันไม่ได้เป็น โกรธไม่ได้เป็นความดัน
จ้า ไก่จ้า
ซั่วไก่หม้อใหญ่เลยเด้อเฮ้ย
ไก่บ้านนะ ไก่บ้าน ไก่บ้าน ยายกินได้เลย ยายกินได้เลย ไม่ขัดเลย
ไม่ขัดเด้
กินก็ขัด ไม่กินก็ขัด
นะคะ ก็ตุ้มโฮมนะคะ หลังจากผูกแขนเสร็จนะคะ กินข้าวนะคะ
ไก่ตาชาญ
ไก่ตาชาญ
ตาเลี้ยงไก่ขาย
นี่นะคะทุกคน ก็เป็นบรรยากาศอบอุ่นนะคะ ลูกๆหลานๆนะคะ มาตุ้มโฮม
อ๋อ เอาเลย ตักเลย